สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ จะมีหัวข้อหลักๆ 2 หัวข้อด้วยกันครับ หัวข้อแรกนะครับ ผมจะมาแจ้งข่าวสาร live stream Update ฉลอง Global ครบรอบ 4 ปีของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ เพราะตอนนี้ Official ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วัน live stream เนี่ยวันพุธที่ 28 พรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นเหมือนเดิมนะ ก็จะเป็นนี่เลยครับ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะมาดู live stream ไปพร้อมๆกัน ก็อย่าลืมเคลียร์ตารางเวลาให้เรียบร้อยนะ ที่สำคัญ live stream นี้เนี่ยค่อนข้างแปลกนิดนึงเพื่อนๆ เพราะปกติแล้วนะครับ จะมียูทูบเบอร์รับเชิญ 2 คนใช่ปะเป็นโดราจัง แล้วก็บอตตี้ซังนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยบอตตี้ซังไม่มานะ มีโดราจังมาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับ patch ฉลองครบรอบ 4 ปีเซิร์ฟ Global Asia ของเราเนี่ยก็จะเข้าในวันอังคารหน้านะครับ ก็ถ้าใครที่อยากดู spoil ความสามารถกิจกรรมต่างๆของเกมที่จะ Update เข้ามาล่วงหน้าเนี่ยพรุ่งนี้ก็อย่าพลาดนะครับ เจอกันตอน6โมงเย็นนะ แล้วก็มาที่หัวข้อที่ 2 ครับสำหรับหัวข้อที่ 2 เนี่ยก็จะเป็นคลิป PVP ในโหมดสามัญเพื่อนๆเอาจริงคือถ้ามาแจ้งข่าวสารเนี่ยมันจะสั้นเกินไปนะครับผมก็เลยเอาคลิป PVP เนี่ยมาไว้ครึ่งหลังด้วยนะสำหรับทีมที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับแน่นอนก็จะเป็นน้อง DNA Valentine นะเพราะตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็กำลังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะเปิดน้อง DNA ตัวนี้ดีไหมหรือจะเก็บไว้รอ Festival Arthur Chaos ที่จะมาตอนครบรอบ 4 ปีนะครับสำหรับเซิร์ฟของเราเนี่ยยังมีเวลาให้เพื่อนๆ ได้ตัดสินใจอีกอาทิตย์นึงเลยนะ ถือว่าเป็นจุดได้เปรียบมากนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะรู้ความสามารถของอาร์เธอร์ตัวต่อไปก่อน และถ้าอาร์เธอร์ไม่ถูกใจ line up ไม่ถูกใจเนี่ยเพื่อนๆอาจจะลองตัดสินใจมาเปิดน้อง DNA ไปเสริมทีม 7 บาปดูก็ได้นะ เพราะตัวละคร 7 บาปที่ออกมาปีนี้เนี่ยบอกเลยว่าแต่ละตัวนะครับโหดๆทั้งนั้นนะทั้ง DNA King แล้วก็ melio ดัตนะ ก็สำหรับทีมที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับผมจะกินเป็นอาหารเพิ่มค่าพลังเพื่อนๆและสมาชิกในทีมนะครับก็จะมีดัตปีใหม่ 2024 นะครับ DNA Valentine พี่บันแสง ส่วน sup ตำแหน่ง 4 เนี่ยก็จะเป็น merlin เขียวนะครับสำหรับข้อดีของทีมนี้นะครับ melio ดัตของเราจะเป็นอะไรที่โคตรถึกครับพอดัตได้รับความสามารถเสริมจากทั้ง 3 ตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น DNA พี่บันรวมไปถึง merlin ที่ support อยู่ด้านหลังด้วยนะครับซึ่งจุดเด่นของน้อง DNA นะครับอ่ะผมย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกัน เวลาที่น้องใช้ skill ตั้งท่านะครับจะสามารถเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตของตนเองได้ 20%และถ้าถูกถอนตั้งท่านะครับจะมอบป้องกัน critical 30%ให้กับพวกพ้องทั้งหมดไประยะเวลา 2 turn นะครับ นอกจากนี้ยังเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้อง 3%ต่ออัศวินพวกพ้อง 1 คนที่ได้รับ damage จากการใช้ skill ของศัตรูนะครับจำกัดอยู่ที่ 10%เท่ากับว่าทีมเราเนี่ยจะสามารถ boost stat พื้นฐานนะครับจากความสามารถน้อง DNA อันนี้อันเดียวได้สูงสุดอยู่ที่ 30%เลยครับยิ่งไปกว่านั้นทุกครั้งที่ DNA ใช้ตั้งท่านะครับถ้าเพื่อนๆปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์แล้วนะยังสามารถได้รับ buff เพิ่ม damage ที่อัศวินพวกพ้องสร้าง 30% ไปเลยเวลา2 turn แถมเข้าไปอีกด้วยนะครับก็บอกเลย DaNe ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่โหดมากๆจริงๆแล้วประเด็นคือความสามารถของน้องเนี่ยไม่จำกัดเผ่าพันธุ์ไม่จำกัดอัตลักษณ์ด้วยนะครับสามารถจัดไปกับทีมไหนก็ได้นะแต่ข้อดีของทีม7บาปเนี่ยก็คือตัวละครอัตลักษณ์7บาปส่วนมากมันจะ buff กันเองนะครับทำให้น้อง DaNe เนี่ยได้รับผล buff ของเพื่อนๆในทีมด้วยนะอ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันเลยครับ อ๋อใช่แล้วก่อนที่จะเล่นนะครับตอนนี้เนี่ยรางวัลเพชรนะครับก็แจกแล้วเพื่อนๆนี่เลยนะครับอย่าลืมไปรับกันด้วยนะผมก็ยังไม่ได้รับนะครับ <laughs> อ่ะรับเลยแล้วกันโอ้โหดูจุกๆนะครับจุกๆมาพร้อมแล้วก็3 2 1ไปครับ โอเคเราได้เริ่มก่อนนะครับเขาเป็นทีมเล่นเกตนะ ก็มาเดี๋ยวเราไล่ตีทีละคนครับ ถ้ามีเอลอยู่กับราชาเทพสูรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมหวดดันแล้วกัน โอเคไปครับ ไม่รู้ว่าเขากินหลบมาหรือเปล่านะ โอเคไม่ได้กินหลบนะครับโอ้โหชุดเดียวน่าจะหาย เรียบร้อยครับ พี่บันของเราเนี่ยใส่ไอ้นี่มาด้วยเพื่อนๆ sariel แดงนะบอกเลยว่าขีแรงมากๆ โอเคโอ้โหดูสกิดนะครับสกิด <laughs> เบาโคตรๆ หวดมาท่านราชา หลักพันเพื่อนๆ 6,000 นะครับฮิตหนึ่ง ก็มาน่าจะสบายๆครับแบบนี้ เอาไงดีผมต่อราชาไปเลยแล้วกันเพราะว่าราชาเนี่ย ผมว่าเขาใช้การ์ดไปหมดแล้วนะครับ ผมว่าตายได้อยู่ ระเบิดทอร์นาโด เรียบร้อย โอเคพอดีเป๊ะเลยครับ ก็ไปครับส่งแขก เรียบร้อย
ここは俺に任せとけ。
โอเคครับมารอบนี้เรามาเจอ ราชาเทพสูตรแก๊งอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมใช้เหมือนเดิมนะน้องเดียเน่ครับแล้วก็ พี่ดัตอ๋อถ้ามีอยู่กับพี่ดัตนะเพราะฉะนั้นผมหวดราชาเทพสูตรแล้วกัน หวดไปครับ คือราชาเนี่ยจากที่เราดูคลิปเมื่อกี้นะจะเห็นได้ว่าเขาหวดมามันเบามากเพื่อนๆ <laughs> และเขาไม่มีเจนเลือดนะครับน่าจะไม่รอด โอเคเลือดดำนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเก็บตาหน้าได้ให้เขาทุ่มใช้การ์ดราชามาเลยก็ได้นะ ข้อเสียของทีมเราอย่างเดียวเนี่ยคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่มีท่าหมู่เพื่อนๆเพราะจุดเด่นของดัตเนี่ยจริงๆคือใช้ท่าหมู่นะครับมันแรงมาก โหแต่ดู <laughs> เบาโคตรๆอ่ะมันเพื่อนหลักพันอ่ะ
これはどう？
เลือดนี่คือไม่ต้องเจนนะครับทีมเนี้ยดูดิ แต่ป่าก็แรงอยู่นะ ไม่เป็นไร ราชานี่ผมว่ากด skill หมู่พี่ดัตยังไงก็น่าจะบินนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเก็บป่าหรือเก็บพี่ดัตดีเก็บป่าดีกว่า อ่ะไปครับ โอ้โหป่าบางจัดจัด Sweet Impact เรียบร้อยครับ ไป double kill turn นี้เราก็ตึงนิดนึงนะ <laughs> ต้องรับ damage ป่านะครับกับพี่ดัดที่ปลุกพลังแล้วนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าลองดู
とどめだ。
โอเคสบายๆครับ
今度は俺の番だ。
ไม่แรงแล้วพี่ดัดหมดแล้ว โอ้โหเพื่อนดูดิ damage คือแบบยืน chill มากอะ
これはどう？
มา ก็หลังจากที่ปลดตั้งท่านะครับอย่างที่บอกทีมเราเนี่ยได้รับป้องกันคี 30% เพื่อนๆ damage มันก็เลยไม่ค่อยเข้านะโอเคก็ตอนนี้เนี่ย buff ของน้องดีเน่หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราตั้งท่าใหม่ครับ แล้วก็ค่อยหวดนะ พี่ดัตมี buff ด้วยผมว่า น่าจะเก็บได้เลยนะ ไป
とどめだ。
Raging Fist โอ้โหเหลือล้นนะครับ1 ล้านไปครับปิดเกม เรียบร้อย
ここは俺に任せとけ。
โอเคครับมาเจอทีมไม่ระบุแล้วนะครับ จาฮาร์ดมาด้วยนะก็ทีมนี้เนี่ยบอกเลยว่าเล่นหมู่ลำบากนิดนึงแต่โชคดีครับเราไม่ได้เล่นหมู่นะเราเล่นเดี่ยวเพื่อนๆเขาใส่ทาเมเอลแดงไหมน่าจะทาเมเอลแดงนะครับโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมรวมไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็ขยับหรือเคลียร์การ์ดดิอ่ะเคลียร์การ์ดไปแล้วกันโอเค ต่อไปก่อนครับเดี๋ยวเราเก็บเกตตาหน้า โอเคการ์ดพี่บันขึ้นพอดีนะครับ ขอแค่ เราไม่ตาย ซึ่งเราน่าจะไม่ตายเขาไม่เก็บเกต ulti ด้วย ผมว่าผมอยู่รอดได้ โอ้โหดู โคตรถึกมา เดี๋ยวผมรวมพี่บันเลยครับ ขยับขยับนะ โอเคมาแล้วครับ ตาหน้าพร้อมบวก
気にしないで。
โอเคตั้งทอนนะครับ
真剣に相手になってやる。
90,000เพื่อนๆไม่เข้านะ บอกเลยมันไม่เข้าเพื่อนเดียเน่เนี่ยมันถึกจริงครับ โอ้โหบอกเลยเดียเน่นี่ของดีโคตรๆนะ ก็มาพี่ดัดเราปลดโหมดแล้วด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมตั้งทอนนะแล้วก็ปลดตั้งท่าก่อน ตายไหมเนี่ย ถ้าปลดตั้งท่าเขาอาจจะตายเลยนะเดี๋ยวผม ulti ไปก่อนดิ ulti ไปก่อนดีกว่าอยากจะเก็บเฮลจังด้วยนะครับ แล้วก็ต่อยไป โอเค buff โจมตีก่อนนะครับ บินไหมพี่บัน ขอดูหน่อย เรียบร้อย 1,400,000นะครับยกแผง แล้วประเด็นคือ <laughs> เรานี้แบบยืนสบายมากอะทีมนี้เลือดแทบไม่เสียนะ stat มัน boost กันเวอร์มากเพื่อนๆจริงๆ โอเคศัตรูยอมครับ โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะช่วยให้เพื่อนๆรู้จักกับน้อง DNA มากยิ่งขึ้นอย่างที่ผมบอกไปเอาจริงน้อง DNA ตัวนี้เนี่ยมันเก่งจริงครับถ้าใครที่เพชรเหลือพอเปิดนะครับผมบอกเลยว่าเปิดเอาไว้คุ้มค่าคุ้มให้ดีแน่นอนนะแต่ถ้าใครที่เก็บเพชรไม่ทันนะครับผมก็แนะนำให้ข้าม DNA ตัวนี้ไปก่อนเพื่อนๆไปรอเปิดตัวเฟสก่อนจะดีกว่านะเพราะว่าตัวเฟสเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่แรงกว่าอยู่แล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะครับ live stream 6 โมงสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากสวัสดีครับ
使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音。時を。